น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับครับวันนี้เราอยู่ที่ปู่วัดป่านะครับ15 ล้านนะครับผม วันนี้ได้มีสายบุญนะครับร่วม มาทำบุญกับปู่นะครับซื้อข้าวซื้อน้ำมานะครับผม ครับวันนี้ทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาพอดีเลยนะครับผมก็ได้นำของมาถวายปู่นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับนี่นะฮะ บริเวณวัดหลวงปู่นะครับ FC ครับ
นั่งสาดนั่งเสื้อนี่ก็ได้เด้อ
ค่ะกราบนมัสการ
อ่ะ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
ปู่ค่ะ
รับพรหน่อยเด้อ
ครับผมรับพรเลยนะครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติยโส ยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็มีสายบุญนะครับผมร่วม
สายบุญฝากมากับปู่ ค่ะเป็นจังไดน้อค่ะปู่
ข้าวสารอาหารแห้งนะปู่เนาะมียา
ยาก็มีเด้อค่ะปู่
<laughs> มียากันยุงก็มีครับปู่
โอ้
บ่ ยาทาบัดนี้ซื้อยาทา
ครับ
กับยาอันมีเบิดซุยา
เพิ่นนั่นไปทางใดล่ะเพิ่น หยังตู้หยังซื้อหยัง
โอ้ โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้อัน มื้อนี้บ่ทันพ้อกันค่ะปู่
ยังไม่เจอกันเลยครับทีมงาน
อ๋อบ่รู้จักชื่อ
<laughs> คือยังไม่เจอกันเลยครับ
บ่พ้อกันเพิ่นไปทางหนึ่งมื้อนี้
อ๋อ
อืม
เป็นจั่งใดค่ะปู่ฝันอีกบ่แต่มื้อพู้น
มันก็ฝันแปลกๆอยู่ฝันว่าเกี่ยวกับเงินกับคำนั่นล่ะ
โอ้
เกี่ยวว่าเอาเงินหลายหลายอันไปทำพิธีหยังหมดแหละ
อืม
ปู่ก็เอาเข้าพิธีนำแต่ปรากฏว่าเงินใบละร้อยน่ะว่าเอาไปเสกเอาไปหยังนี่ล่ะไปกองๆกองๆอยู่ เสกให้มันขึ้นให้มันหลายกว่าเก่าว่าซั่น
โอ้
ในฝันน่ะ
อืม
ในฝันเหรอครับปู่
อืม
เออเอ้า
ฝันจั่งใดก่อครับปู่
คือฝันจั่งซั้นอันเข้าพิธีทำเอาเงินกำไปทำพิธี เสกให้เงินเพิ่มขึ้น
ป๊าด
เอ้า
ฝันดีแต่ปู่ผู้ใด
ตั้งแต่ ไปจากพวกกันโตจากไปมื้อนั้นล่ะ
ค่ะ
อืม
กลางคืนมาฝัน
บ่แม่น494สิคะแตกแล้วบ่ปู่
มันเป็นอิหยังคือเป็นจั่งซี้มาฝันแบบนี้ว่าซั่น เอ้ามันสิบ่แม่นมันเลขมันสิ มาเข้าอีรอบเก่าแล้วเข้าเก้าแบบ920แล้วบ่คิดในใจ <laughs> มันสิบ่อันก็ปรากฏว่าก็ตั้งแต่อันพวกโตไปก็มีแต่คนเข้ามาหาเด้บัดนี้
<laughs>
โอ
เออ้
เพิ่นเห็น
แปลกๆมาแปลกๆมาใหม่ๆ
โอ
มาให้ม่ๆขับรถเข้ามา
มาทำบุญนำเลย
บ่เคยเห็นปู่ว่าซั่น
อืม
อัน เห็นป้ายว่าซั่นเข้าไปพุ่นเลยเข้าไปพุ่นว่าซั่น มาทั้งผัวทั้งเมียเป็นฤาษี
อืม อืม
ว่าเป็นฤาษี
อืม
เห็นแต่ป้ายรถว่าซั่นเมียก็มานำแต่ว่าไว้เคราไว้หนวดไว้เครา
ค่ะ
อ
ก็เลยืว่า
ม
มาเบิ่ง แล้วก็เลยมา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแล้วก็เลย ฉันตอนเช้า เลยว่าคัน ผมว่างผมขอมา อัน เข้าวิปัสสนาเข้าหยังแหน่ได้บ่ได้บ่เป็นหยังคันสิมาทางนี้
อืมเพิ่นชื่อฤาษีหยังล่ะปู่
ฮะคนอยู่หนองหานนี่
คนอยู่หนองหาน
อืม
อืมเราสิได้เห็นฤาษีมาปฏิบัติธรรมล่ะพี่น้อง
เออ ฤาษีจะมาปฏิบัติธรรมกับปู่แล้วนะฮะ
ปู่สิมีหมู่ล่ะเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมไม่ได้
จักจั่งใดเขา
ค่ะ
อยู่องค์เดียวแล้วปู่เนาะ
เว้าซื่อๆ แต่ก็ยังบ่คิดหยังดอก
ครับ
ค่ะ
แต่ก็เลย เขาว่ามาเบิ่งซื่อๆมาเอาน้ำมาแพ็กหนึ่ง มาถวายก็เลยว่า
อืม อืม
บ่รู้ว่าปู่อยู่จั่งใดจั่งใดซ้อเราหมดทุกแนวหั้นล่ะ
ค่ะ
ปู่มาจากไสเป็นมาจั่งใดอายุเท่าใดจั่งซั้นจั่งซี้ปานนายอำเภอโลด
ครับผม อืม
อืม
<laughs>
ดึกอันมางาไม้บ่ปู่ตกใส่หลังคา
โอ้ยลมมันแรงมันสารปิสา
อืม
ทุกอย่างยาม
ก็คือปู่ฝันนะครับเอาเงินแบงค์ร้อย
ฝันอยู่
ไปสวดให้เงินเพิ่มแล้วเพิ่มไหมครับปู่
มันในพิธีกรรมอะนะ
ใน ในฝันนะฮะ
ในพิธีกรรม
ในพิธีกรรมเจ้าของกำเงินไว้อยู่
ครับ
กองหนึ่ง แต่ว่าในพิธีกรรมปู่ก็เถียงกับเขาว่าเอ้า เงินของปู่เข้าไปในพิธีก็คือมีแค่นี้ ปู่คิดว่าปู่มีหลายกว่านี้เด้อว่าซั่น
อืม
อืม
ยังบ่เสร็จยังบ่เสร็จว่าซั่นเพิ่นว่านะ
อื
ยังบ่เสร็จอันส่วนนั้นปู่เอาไปก่อนว่าซั่น
ม
เอ้าได้กำเงินใบมีแต่ใบละร้อยเด้
ครับ
บ่มีใบอื่นผสมเลยใบร้อยหมด ทุกใบเป็นตั้งๆๆๆๆ อ้าวฝัน
อืม
100ด้วยนะอย่าลืมนะฮะ
สิบ่ 10บ่ปู่ <laughs>
<chuckles> 100 <laughs>
จักเด้อเว้าบ่ได้ปู่
หรือบ่ก็
สงสัยอยู่เอ้าคือ
เลขอัน9494ปู่ออกแล้วเท่านั้นแหล้ว คันสองอย่างล่ะปู่เลขเข้าแล้วกับหรือบ่
อืม
จั่งว่า
ก็ 100
มาแปลกใจโอ้คือฝันจั่งซี้ ฝันแปลกๆมื้อนั้นล่ะมื้อพวกโตจากไปนั่นล่ะมื้อกลางคืนมาบ่ได้คิดหยังมา
ครับผม
เดินจงกรมอยู่แล้วก็เขา มานั่งฝันนอนฝันอ้าว หลับฝัน ตาวเดียว ตื่นขึ้นมา ฮ้วย มันคือฝันจั่งซี้คือบ่ฝันคือเก่าคือบ่ฝันมาฮ้องบอกมาบอกเลขโลด คือมาฝันเป็นปัญหาจั่งซี้
อืม
<laughs>
เอาแล้ว
นี่
โอ้ยเสกให้เงินเพิ่มนี่สิบ่แตกสามตัว
อืม
FC บ่สิบ่ได้เพิ่มบ่ซุคน <laughs> สิมีเงินมีทองกันแล้วปู่
อืม เสกให้เงินเพิ่มเนี่ยเออไม่ธรรมดานะปู่เนาะ
แต่ว่าเงินแบงค์ร้อยบ่ค่ะ
เออ เออใบละ100มัน
ใบละ
เบิ่ง
อืม
ร้อย
ใบละ100ทั้งนั้น
อืม เงินแบงค์ร้อย
เออฝันดีหรือฝันร้ายฝันว่าได้กำเงินกำคำได้จับเงินได้กำคำจั่งซี
อื้มฝันดีล่ะค่ะปู่
เออ คือมันแม่นบ่คิดไปแล้วบัดนั้น
ค่ะ
ครับ ฝันดีอยู่นะครับปู่ได้กำเงินเนี่ยนะครับ
<chuckles>
อืม
ผม
ตั้งแต่พวกโตมามื้อนั้นล่ะตอนแลงมาก็มาฝันเกี่ยวกับเงินกับคำโลด
อืม
ค่ะ
แปลกอยู่เดะบ่ฝันเพิ่งมาฝันคืนนั้นล่ะ
ครับ
เออ
ถือว่าฝันดีนะปู่เนาะ
อืม
ฝันดีค่ะอันคือว่าได้กำแบงค์ร้อยสวดให้เงินเพิ่ม
โอ๊ยเงินกำเงินนี่คือในฝันนี่คือว่าหอบเอาหอบเอาหอบ
ป๊าด
หอบเอาเงินใบละ100ทั้งนั้น
อืม
แต่ว่าเงินเข้ากรรมพิธีว่าซั่น เสกให้เงินมันเพิ่มขึ้นหลายๆหลายๆหลายๆนะ นี่ฝัน เจ้าของบ่ได้เป็นผู้ทำพิธีดอกแต่ว่ามี บริวารมีพวก
อันนี้ก็เป็นแนวทางของ
ญาติโยมมาทำกันหลายหลาย
ทางการเนาะค่ะทางช่องฝากเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ก็มีญาติโยมก็มีพราหมณ์มีอะไรอย่างเงี้ยแหละครับปู่
ก็ว่าอั่น
อืม
ปู่อั่น ฝันว่าได้กำเงินบ่ค่ะ
โอ๊ยได้หอบบ่แม่นกำ
ได้หอบเลย
หอบเอาพู้นแหล้ว
ป๊าด
โอ้
หอบเอาพู้น
ฝันว่าได้หอบเอาเงินแล้วก็ได้สวดพร้อมบ่ปู่
บ่ได้สวดแต่ว่าในความรู้สึกคือว่าเอาเงินนี่ไปเข้ากรรมพิธี
อืม
เอาเข้าไปในพิธี
เข้าไปทำพิธีให้มันงอกเงยขึ้นหลายๆก็กว่าเก่าหั้นนะ แต่ว่าเราเอาลงไป70,000จั่งซี้ให้มันเพิ่มขึ้น เป็นทวีคูณนั่นน่ะ
โอ
อื้
แต่ว่าในความฝันปู่หอบเอาเลยเงิน
ม
หอบเอาเงินส่วนนี้เขาเอามาให้เอามาวางให้เอ้า เงินปู่คือหลายกว่านี้คือให้เท่านี้ในเถียงกับเขาอะนะ
โอ้เงินแบงค์ร้อยนี่แหละครับ
ค่ะ
เออใบร้อยนะ
ปู่ โอ
เห็นแต่ใบร้อยอ่อนต่อนเลย
้
<chuckles>
<laughs>
เออมีใบอื่นผสมใบละร้อยหมด
เออ
อืม
เหลียวไปก็ใบละร้อยกองเจนเพ็นอยู่
โอ้ แสดงว่าเลขเข้าแล้วนะปู่เนาะ
<chuckles> ไม่รู้เลย
<laughs>
ว่าฝันแปลกว่ะ
ฝันจั่ง
แนวทางของหลวงปู่นะครับ FC ครับผมฝันว่าได้กำเงินกำคำเลยนะครับผม เมื่อคืนนี้นะฮะล่าสุดเลยนะครับผม แนวทาง ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ